สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมก็จะมา สอนวิธีการตอนกิ่งมะนาวนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ของเราก็จะมี มีดครับ แล้วก็มีเชือก แล้วเราก็จะมี ดินพร้อมปลูกนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำกากมะพร้าวที่แช่น้ำนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมา ดูครับว่า ตาของต้นมะนาว อยู่ตรงไหนนะครับ เมื่อเราได้ตาที่พอเหมาะแล้วเราก็ ทำการปาดหรือเฉือนนะครับ ให้ห่างจากตาประมาณฝั่งละ1 เซนติเมตรครับ ปาดอย่างนี้นะครับ ตอนที่เฉือนตอนแรกนะครับ เราก็ทำรอยรอบกิ่ง รอบตานะครับ กดลงแน่นๆเลยนะครับ ไม่ต้องถึงก็ให้ ขาดนะครับ ครับ แล้วเราก็แซะเปลือกข้างนอกออกนะครับ เราก็เฉือนตรงตาออกนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับคือตามันสีขาวๆครับ เดี๋ยวผมก็จะเฉือนให้หมดนะครับ ครับ หลังจากที่เอาเปลือกออกหมดแล้วครับ เราก็จะขูดใยข้างนอกออกนะครับ
นี่ไงแต่ตอนนี้ วางยังไงลูก
ครับ อันนี้เราก็จะขูดออกนะครับ ในการตอนนี้ครับ เราก็จะตอนเพื่อขยายพันธุ์ ใช้วิธีการใช้เมล็ดปลูกนะครับ เพราะจะทำให้ได้ ต้นพันธุ์ที่ สมบูรณ์และแข็งแรงกว่าทนต่อโรคนะครับ แล้วเราก็จะได้ตากิ่งมะนาวที่สมบูรณ์แบบนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการ ขยายพันธุ์ต่อไปครับ จะนำ ดินพร้อมปลูกนะครับ นี่ครับ เราก็นำดินพร้อมปลูกนะครับ มาประกบ ที่ตาไปนะครับ แล้วเราก็ใช้ กากมะพร้าวนะครับ มาประกบมาหุ้มไว้นะครับ ครับ จากนั้นนะครับ เราก็ใช้เชือก มามัดนะครับ พันรอบ จะมัดยังไงก็ได้ครับ ให้ สามารถห่อดินพร้อมปลูกของเราให้อยู่ได้ ครับ มัดทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ทำการตกแต่งนะครับ โดย ตัดปลายตัวนี้ออกนะครับ จะทำให้เราได้ กิ่งพันธุ์ที่ มีรากออกมาสมบูรณ์แบบนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยไว้ 3-4 สัปดาห์นะครับ ก็จะได้ราก มันก็จะมีรากเกิดนะครับ เราก็จะได้กิ่งพันธุ์ที่พร้อมปลูกครับ หลังจากนี้ครับผมก็จะพาไปดูกิ่งพันธุ์ที่ผมได้ทำการตอนเสร็จแล้วครับ กิ่งพันธุ์ที่ผมทำการ ตอนแล้วก็นำมาปลูกใส่กระถางแล้วนะครับ ครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ